หลังเจอหนูเหรอลูก หลังทำอะไรไหนไหนอู้ยมุดเข้าไปทำไม มุดเข้าไปทำไม มุดเหรอมุดไปทำไม <laughs> มุดไปทำไมโดดเป็นจิงโจ้เลยนะ นะนะ
ไล่
นะ โดดเป็นจิงโจ้เลยนะ ไหน ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน มันอยู่ไหนลูก มันอยู่ไหน ลัง หนูอยู่ไหน หนูอยู่ไหนลูก หนูอยู่ไหน มันบยานหกเลยเนาะ
อย่างมุน พ่อเลยกินมุนครับ
บยานหกเลยวะ
ไป
ดูนะ ดูนะ หมดว่ามันงูวะ ดูนะดูนะมันไป เจออะไรเจออะไรหลัง เจออะไร เจออะไร
เจอนั่นก็ปิ่นเกียร์
ลกๆนี่ไม่กลัวเลยนะมุดเลยนะหลังนะ มุดเลยนะ
ตีนเกียร์
มุดเลยนะไล่หนูเหรอ กัดมากัดมา
หนูเลยหันนี่
กัดมา กัดมานะ กัดมา
ผมบอกคุณลูกค้ามัน ยกไปยกครับครับเป็นไร
สลัด นะ
ลูกค้าเตะนะ
มันเอาขามเตะ
ไหล
โอ้ได้มุดไปใส่วะเสียแล้ว บน หลังขึ้นมาหลังขึ้นมาเร็วขึ้นมา ขึ้นมาพอแล้วไม่เอาแล้วพอแล้วเดี๋ยวงูกัด เดี๋ยวงูกัดขึ้นมา
หมุนหายางกัด
ขึ้นมา เขาบ่อยู่เลยเขาบ่อยู่ ขึ้นมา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  ขึ้นมาขึ้นมาลูกขึ้นมา ขึ้นมาเร็ว ขึ้นมา
อย่างเดียวเขาไปเขา
ขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมาเร็วเร็วหลังขึ้นมาเร็ว ขึ้นมาเร็ว หมาพานตัวนี้ หมาพานไม่รู้พันธุ์อะไร เดี๋ยวมันเฝ้าเนาะ มันเฝ้า
มีหมู่อยู่
เออ
กินอีขาวอีขาวเฝ้ามันก็ไล่อยู่
เออ ดักหน้าดักหลัง
เบิ่งมัน
องครักษ์ขาวไม่อยู่ ไม่มีเพื่อน ล่าหนูคนเดียวเลยหลัง เจอไหมหลัง เจอไหม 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 พอตัดได้อยู่ เจอไหม พอแล้ว พอแล้ว มา มา เจอไหม มา มาเร็ว มาเร็ว เจอไหม เจอไหม เจอไหมหนูอะ ไม่เจอ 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 ไปแล้วแม่ ไปแล้ว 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 นู่น ไปแล้ว
ขยัน สุดยอดหลัง